สวัสดีครับ วันนี้นะครับอยู่กับช่องหัวเหม็นเกมเมอร์นะครับ ก็วันนี้ ผมจะมาอัปเดต ข่าวสารกันเล็กน้อยนะครับ ก็ อย่างแรกเลย Chaos จะมีการรวมเซิร์ฟ A กับเซิร์ฟ B นะครับ ก็ ทางหน้า Facebook Page ของ Ragnarok นะครับ ก็แจ้งมาละ ตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เป็นต้นไปนะครับ แล้วก็ เอ่อเพื่อ เหตุผลที่รวมเซิร์ฟนะครับ ก็เพื่อการแข่งขัน Guild War นะครับ ก็จะทำให้ เอ่อ ตัวเกม หรือพวก จี เอ็ม หรือบริษัทอะไรทั้งหลายแหละ จะทำให้เขานับคะแนนกันได้ง่ายขึ้นนะครับ เพราะว่าถ้ามีสองเซิร์ฟเขาจะนับคะแนนกันยากเนาะ นะครับ ดูราคาของ เดี๋ยววันนี้ เราจะมาดูราคาของกันด้วย ว่าของมันดีดไปเท่าไหร่ ก็เดี๋ยวเราดู Big Crossbow ก่อนเลย ก็จากที่ผม ปั้น นักธนูมานะครับ ผมก็ต้องเช็คราคา Big Crossbow สักหน่อยหนึ่งนะครับ ใส่ไปสักหนึ่งล้านพอ อันนี้ก็ใส่ไปเก้าร้อยล้านเลย อ้าวทำไมไม่ได้อะ นี่ โอเค ก็บวกศูนย์นะ จากเมื่อก่อนไม่กี่วันที่ผ่านมาเนี่ยครับ เมื่อวานเองมั้ง สิบห้า เอ็ม วันนี้ดีดมา ยี่สิบเอ็ด ดีดมา ห้า เอ็ม ห้าหก เอ็ม ประมาณนี้ เดี๋ยวเราดู บวกอื่นๆบ้าง บวกเจ็ด เจ็ดสิบ เอ็ม อืม แพงดี เดี๋ยวเราดูบวกสิบเพราะเราเราจะใส่บวกสิบ อืม สองร้อยเก้าสิบ ที่จริงราคาเงินนอกอ่ะผมว่า มันก็เท่าเดิมแหละแต่แค่เงิน M มันเขาเรียกว่าอะไรมัน drop ลงมาเพราะว่า บอททำระบบเกมเสียหมดเลยนะครับตอนนี้สายฟรีจะอยู่ยากมากเลยนะครับ คือพอฟาร์มฟาร์มอยู่เงินจะครบปุ๊บราคาของดีดขึ้นราคาเงินใน คนฟาร์มสายฟรีก็ เหนื่อยเหนื่อยฟรีเลย ก็เดี๋ยวเรามาดู คอร์ส ปีกทองบ้าง แองทอง จากที่ ที่ผมขายไปนะ เมื่อ อาทิตย์เมื่อสองอาทิตย์ที่แล้วขายไปแค่ประมาณ สิบสาม เอ็ม เองครับตอนนี้ก็ดีดมายี่สิบเก้า อันนี้ก็เป็นปีกทองนะ ปีกทองธรรมดา หนึ่งร้อยสี่สิบห้าดีดขึ้นมาจาก ประมาณ หกสิบห้าถึงเจ็ดสิบ เอ็ม ก็ดีดขึ้นมาเยอะเลยนะครับ อันนี้ก็หนึ่งร้อยหกสิบห้านะครับ ดูด S ดูด เอช พี หนึ่งเปอร์เซ็นต์ ก็เดี๋ยวเราดูคอร์สอื่นๆบ้าง เอ่อ คอร์สปลาแล้วกัน ผมพิมพ์ถูกเปล่าไม่รู้นะ ไม่ถูกอ่ะ ก็ถูกนี่ คอร์สปลาก็ คอร์สปลาผมไม่แน่ใจนะครับ แต่ก็ ราคาดีดขึ้นมาจากประมาณ หนึ่งร้อยยี่สิบอะ ขึ้นมา สองร้อย เลย แล้วเราดู ของ Sorcerer บ้าง เราจะดูถุงมือนะ ทำไมคนนี้ขาย สิบห้า เอ็ม เองอะ แปลกมากเลยอะ เฮ้ย ทำไมขาย สิบห้า เอ็ม อะ ตกเลขศูนย์ไปตัวหนึ่งป่ะเนี่ย ร้านเขาอยู่ไหนเนี่ย เราต้องดูของในร้านเขาด้วย ไม่น่าจะพลาดนะ ถ้าเขาตั้งหูลุงราคาถูกอะ อืม คงไม่พลาดหรอกมั้ง อันนี้น่าใส่นะเนี่ย ทำไม ห้าจุดห้า เองอะ เดี๋ยวนะ เขาตั้งผิดหรือเปล่าเนี่ย วิ่งวัน สาม เอ็ม เองเหรอ หืม ทำไมเขาตั้งถูกจัง ผมเหมาก็ได้นะเนี่ย อืม บวกสี่อ่ะ ผมว่าเขาไม่น่าตั้งผิดหรอก ไม่เป็นไร ช่างเขา ก็ไม่เป็นไรนะ เราไปดูอันอื่นกัน โอเคครับ ก็ของส่วนใหญ่ราคาขึ้นเยอะมากเลยนะครับ ขึ้นจนแบบ ก็คนที่เล่นสายฟรีก็ก็แย่ครับ ก็ผมพามาดูราคาของคร่าวๆแล้วกัน เดี๋ยวเราดูอีกอันหนึ่ง Even Bow ดูให้นักธนูของเรานะ บวกสิบสอง หกสิบ เอ็ม บวกสิบ ยี่สิบแปด เอ็ม ที่จริงเราซื้อบวกสิบมาใส่ก่อนก็ได้เนาะ ราคาแบบ ไม่ไม่ค่อยไม่ค่อยแรงมากเท่าไหร่ โอเคครับ ก็เดี๋ยวเรารอดูวันพฤหัสก่อนว่าจะเป็นยังไง โอเคครับ เราก็ติดตามข่าวกันด้วยนะ โอเคครับ แล้วก็เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ วันนี้ก็พามาเดินดูตลาดนิดหน่อย แล้วก็อัปเดตข่าวสารกัน เจอกันใหม่คลิปหน้าครับ สวัสดีครับ